ไปดูเดี๋ยวตอบคำถามคุณเข็มพรก่อนนะ คุณเข็มพรอยู่บ้านกรวดบุรีรัมย์ถามว่าวัวเป็นโรคที่มีตุ่มตามตัวแบบที่ออกข่าวอยากทราบว่ากระทรวงเกษตรจะมีมาตรการช่วยเหลืออย่างไรบ้างอ้าวทีมงานขึ้นภาพมาหน่อยชื่อโรคอะไรนะน้อง
อืม มีมาตรการช่วยเหลือนะคะ ลัมปีสกิน ในโคและกระบือระบาดในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ลัมปีสกิน ประมาณสี่สิบกว่าจังหวัดแล้วตอนนี้ปฐมเหตุเกิดพบครั้งแรกที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
อา
นะครับแล้วก็โรคนี้นี่มีมานานแล้วเคยเกิดระบาดต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศแกมเบียทางแอฟริกาใต้เมื่อปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นน่ะ
ค่ะ <chuckles> นานมาก
เอานานมากแล้วจะเป็นร้อยปีแล้วนะ
มันกลับมาใหม่ อะฮะ
แล้วก็เข้ามาทางเอเชียของเราเนี่ยปี หกสาม นะครับในแถบประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มาเข้าไทยในต้นปี
ค่ะ
หกสี่ คือต้นปีนี้ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยสันนิษฐานว่าคงจะมาจากการเอาวัวควายข้ามแดนเข้ามา
ค่ะ วัวของเพื่อนบ้าน ตอนนี้ให้ปิดด่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาอืม
สั่งปิดด่านหมดเลย นะครับห้ามออกและห้ามเข้าเลยนะครับแล้วก็ เชื้อที่ทำให้ติดเชื้อนี้เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะ แล้วก็พาหะนำโรคนี้ก็คือยุงริ้น ไรแมลงวัน
อืม
นะครับนี่ก็คือตัวที่
สัตว์ตัวเล็กทั้งหลาย
ตัวที่นำเชื้อนะครับตัวที่นำเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ติดกัน ติดแล้วรักษาหายไหมเมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยเกษตรประพัฒน์โพธสุทนนะครับบอกเลยว่ารักษาหายภายในสามสิบวัน
ค่ะ
แล้ววัวควายที่มันติดเชื้อแล้วมันรักษาหายแล้วมันกินมันได้ไหมจะกินมันในทีนี้นะ กินได้
<chuckles> ใช
โรค่นี้ไม่ติดจากสัตว์สู่คน
เป็นโรคที่รักษาได้ไม่เป็นอันตรายกับการบริโภคนะคะ
ครับแต่ว่าถ้าตายนี่อย่าเอามากินเลยนะผมว่าดูสภาพมันนะเนาะเอออย่ามากินต้องเอาไปฝังแต่ว่าก่อนฝังก็ถ่ายรูปเก็บไว้ทั้งหมดก่อนเพื่อจะตอบคำถามคุณเข็มพรว่าแล้วรัฐจะเยียวยาไหมเยียวยาถ้าวัว
ใช่ค่ะ
ควายเขาเทียบเป็นอายุนะ ถ้าวัวอายุไม่เกินหกเดือนเนี่ยเขาชดเชยให้ แปดพัน บาทต่อตัว
อือฮึ
แล้วควายนี่ให้หมื่นนึงควายจะแพงกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าถึงหนึ่งปีเขาให้วัวเนี่ยหมื่นนึงควายหมื่นสอง
อา
นะครับเอาว่าสูงสุดเนี่ยที่เขาจะเยียวยาช่วยเหลือก็คือว่า วัวเนี่ย สองปีขึ้นไปเนี่ยได้หมื่นแปดควายสองหมื่นสองนี่คือที่ที่รัฐบาลจะเยียวยาให้แต่ถ่ายรูปเก็บไว้กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นหลักฐานว่าควายตายจริงวัวตายจริงนะไม่ใช่สมมุติว่าควายตายอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วไปขอขอเยียวยา
สองหมื่นสอง ค่ะ อืม อืม
นี่ ก็ รัฐ
ทำประกันชีวิตได้ด้วยไม่ใช่เหรอคะโคกระบือเนี่ย
แล้วก็ประกันภัยเขาก็ทำประกันภัยถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงควายเลี้ยงวัวแบบนี้เยอะๆเป็นฝูงเนี่ยนะเราอยากจะซื้อประกันเนี่ย นะครับเข้าใจว่าสี่ร้อยบาท
อืม
นะครับของทิพยประกันภัยกับ
ใช่ๆสี่ร้อย บาทต่อตัว
อาคเนย์ต่อตัวนะ
ชดเชยตายทุกกรณี สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็เปิดให้เจ้าของฟาร์มที่มีโคกระบือจำนวนมากๆ
เออ
สามารถนำเข้า วัคซีนเองได้ค่ะ
แล้วไอ้ที่เขาทำประกันวัววัวละตัวละสี่ร้อยทำประกันเพราะวัวตัวเป็นหมื่นเป็นแสนนะบางตัวเป็นล้านนะวัวนะน้องน้องเอ๊เป็นล้านนะ
คุ้มนะที่จะทำ คุ้มที่จะทำ มันมีหลายหลายสายพันธุ์ค่ะพี่
ใช่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์อย่างเช่นอเมริกันบรามันอย่างเงี้ยนะโอ้โหตัวอย่างกับยักษ์น้องยักษ์เท่ากับช้างอ่ะ
โอ้โฮนี่น่าจะแพงมากเลย ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำประกันกันไว้แล้วก็วัวท่านเกิดอุบัติเหตุตายขึ้นมาทุกกรณีเดินข้ามถนนรถชนตายนี่ก็ได้ไม่ใช่ว่าได้จากโรคนี้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นโรคนี้ตอนนี้วิธีการป้องกันก็คือเขาเอาวัคซีนนำเข้ามาแล้วหก
ค่ะ อา
หกหมื่นโดสนะครับจากสามประเทศก็คืออียิปต์ แล้วก็ตุรกี แล้วก็แอฟริกาสามประเทศเพราะว่าวัคซีนนี้มีน้อยมาก
อืม ค่ะ
นะครับนี่นำเข้ามาแล้ว หกหมื่น และจะนำเข้ามาสัปดาห์หน้าอีก สามแสน โดสนะครับ
อืม
ส่งให้กับปศุสัตว์อำเภอจังหวัดเพื่อจะไปฉีดให้กับวัวควายในพื้นที่ระบาดโดยฉีดฟรีฉีดฟรีนะครับเพราะงั้นถ้าประชาชนที่มีปัญหาเรื่องของโรคนี้นะครับก็ติดต่อที่ปศุสัตว์อำเภอของท่านได้เลยนะครับ
โรคลำปีสกินนะคะ
ลัมปีสกินครับ
หากงบประมาณในการจัดซื้อวัคซีนไม่เพียงพอ เขาก็จะไปใช้งบกลางเพื่อที่จะหยุดโรคระบาดให้ได้โดยเร็วค่ะ
ครับนี่เป็นโรคระบาดใหม่
อุบัติ ไม่ใช่ ไม่ใช่อุบัติใหม่นะ เป็นโรคระบาดใหม่
อุบัติใหม่อุบัติใหม่คือเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิด แต่นี้มันเกิดมานานมาแล้วใช่ไหม
เพิ่งพบอืมถ้าระบาดใหม่นี่คือแสดงว่าเคยระบาดนะ
มันเคยระบาดมาไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยเราไม่เคยพบในประเทศไทยเราไม่เคยเจอจึงกลายเป็นโรคอุบัติใหม่ในประเทศไทย
ที่พี่ ไม่เคยในประเทศไทยแต่มันเพิ่งเข้ามา อุบัติใหม่ อืม
แต่ว่ามันเกิดขึ้นในแกมเบียเมื่อหลายร้อยเป็นเกือบจะร้อยปีก่อนนู่นนะเพราะงั้นเป็นโรคที่เคยเกิดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ